อ่ะสบายดีพ่อแม่พี่น้อง อ่ะพี่น้องไอ้คลิปนี้นี่ จะมาพูดถึงเรื่องไอ้เลื่อยยนต์นี่แหละพี่น้อง เลื่อยยนต์จีนแดงราคาถูกทั่วไป <coughs> ตามท้องตลาดโอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้อง <coughs> ว่า ก็คือว่าไอ้มีไอ้คอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งครับพี่น้อง คอมเมนต์มาถามบอกว่าพี่ ถ้าผมไอ้จะซื้อเลื่อยไปตัดไม้นี่ ผมจะเอาไอ้ ตัวถูกหรือตัวแพงเพิ่นว่า ว่าง่ายก็คือไอ้เลื่อยจีนไอ้ ตามตลาดทั่วไปนี่แหละพี่น้องความหมายของเพิ่นนะนะ อืม อันนี้นี่ผมจะมาพูดเฉพาะไอ้ประสบการณ์ที่ผมเจอนะพี่น้อง เออแล้วก็ผมสิแนะนำแนะนำเฉพาะไอ้ที่ผมมีประสบการณ์นั่นแหละ ไอ้เรื่องการใช้เลื่อยยนต์นี่นะเลื่อยยนต์จีนราคาถูกทั่วไปนะ ตามไอ้ Shopee Lazada อะไรพวกเนี้ยอืมเครื่องเครื่องละพันกว่าบาทนะพี่น้อง พันสี่อืมพันสี่พันห้านี่แหละพี่น้องเครื่องเลื่อยยนต์เนี่ยราคาถูกทั่วไปเนี่ยนะ อืม คือผมสิบอกเลยพี่น้อง เลื่อยยนต์เนี่ย เลื่อยยนต์จีนทั่วไปเนี่ยพวกไอ้ ห้าสองศูนย์ห้าแปดศูนย์หรือว่าไอ้สามแปดศูนย์ก็ตาม หรือว่าไอ้หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์อะไรพวกนี้ก็ตาม ขอแต่ว่าที่เป็นเลื่อยยนต์จีนนะพี่น้อง อืม คือผมจะบอกว่า รูปลักษณ์ไส้ในอะไรมันก็ เหมือนเหมือนกันนะแหละพี่น้อง อืมคือเหมือนเหมือนกันเลยใช้อารมณ์อะไรอะไรใช้ตัวเดียวกันได้หมด อืม คือต่างแค่ยี่ห้อเท่านั้นแหละพี่น้องต่างแค่ยี่ห้อ ยี่ห้อต่างกัน ส่วนไส้ในเนี่ยเหมือนกัน อืม ไส้ในเหมือนกัน ไอ้ที่ต่างก็คือต่างแค่ยี่ห้อ และอีกอันนึงนะพี่น้อง ต่างอีกนึงนะก็คือ การทนความร้อนพี่น้อง ทนความร้อน อืมก็คือเลื่อยยนต์ที่ ที่ยี่ห้อดังๆหน่อยที่มีราคาแพงหน่อยนี่ วัสดุอุปกรณ์ของมันนี่ มันจะทนความร้อนนะพี่น้อง อืมมันทนความร้อน เออแต่ถ้าไอ้เลื่อยยนต์พวกเกรดไอ้ที่ไม่ค่อยมียี่ห้อเท่าไหร่ อืมพวกนี้เนี่ยมันมันจะ มันจะไม่ค่อยทนความร้อนพี่น้อง พอมันไม่ค่อยทนความร้อนนี่พอใช้งานหนักๆไปนี่ใช้งานต่อเนื่องนี่ มันก็เลยจะทำให้มันสตาร์ทติดยากพี่น้อง สตาร์ทติดยากได้จักหน่อย แต่ถ้าสำหรับใครที่จะซื้อไปใช้แบบนิดๆหน่อยๆนะพี่น้อง นิดๆหน่อยแบบตัดไม้หมดถังหนึ่งแล้วก็พักทำไปเรื่อยๆอะไรแบบนั้นไม่ได้ตัดเป็นอาชีพอะเนาะ ผมแนะนำว่าเอาตัวถูกอะไรพี่น้อง อืมเอาเอาเลื่อยยนต์จีนตัวถูกนี่แหละ ไม่ไม่ต้องไปเอาตัวแพงหรอกพี่น้อง คือบางคน บางคนก็บอกว่าโอ้ซื้อทั้งทีก็เอาตัวดีๆตัวแพงไปเลย เพิ่นว่า แต่คืออย่างสมมุติบางคนเนี่ย ซื้อมาซื้อมาตัดแค่ไม้นิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ย แล้ว แล้วจะไปเอาตัวแพงตัวละห้าพันหกพันอย่างเงี้ยมัน ผมว่ามันมันไม่คุ้มค่าว่ะเออคือถ้าตัดไม้นิดหน่อยนะ ไอตัวที่ไม่ใช่ยี่ห้อดังอ่ะ ใน Shopee Lazada ทั่วไปเนี่ยโอ้โหตัวละพันกว่าบาทพี่น้อง บางทีมีโปรโปรโมชั่นช่วงโปรโมชั่นมีส่วนลดน่ะพันสามพี่น้องพันสามร้อยบาทอ่ะ แล้วคิดดูเงินพันสามร้อยบาทตัดไม้ได้เหมือนกัน กับเงินหกพัน ตัดไม้ได้เหมือนกันพี่น้องเอาตัวไหน เออเป็นผมผมก็ต้องเอาพันสามอ่ะเนาะ เพราะว่าอย่างผมมันถูกแล้วเราก็หน้างานเราก็เราไม่ได้ตัดไม้อาชีพนะเราตัดไม้นิดๆหน่อยๆตัดไปพักไปอะไรแบบเนี้ย เออถ้าเป็นผมผมเอาตัวถูกผมบ่เอาตัวแพงพี่น้อง เออแต่ถ้าสำหรับใครที่ ตัดแบบไม้อาชีพตัดต่อเนื่องอะไรแบบนั้นอ่ะ ผมก็ อยากแนะนำว่าให้เอาตัวแพงเลย ให้เอาตัวแพงเลย อืมเพราะว่าอย่าง เพราะว่ามันตัดงานหนักมันใช้งานหนักนี่เครื่องมันจะร้อนนะพี่น้อง พอมันร้อนปุ๊บนี่ถ้าเครื่องไหนที่มันไม่ทนความร้อนนี่ มันจะรวนมันรวนแล้วมันทำให้เสียอารมณ์เสียเวลาเนาะ อืม ก็พี่น้องก็เลือกเอาพี่น้องตามงบประมาณของเราแหละแล้วก็ตามหน้างานของเราพี่น้อง ส่วนเรื่องดีไม่ดีนี่ ผมว่า มัน มันมันยังไงล่ะมันมันแล้วแต่คนมากกว่าว่ะเออ เครื่องจะดีไม่ดีจะทนไม่ทนเนี่ย บางทีผมว่ามันก็ไม่ได้อยู่ที่เครื่องนะ เครื่องจะดีหรือไม่ดีจะทนหรือไม่ทนบางทีผมว่า มันอยู่ที่คนใช้ ซะมากกว่า เอออยากอยากให้คิดในมุมนี้นะเออคือไม่อยากให้คิดว่าโอ้เครื่องเครื่องราคาแพงมันก็ต้องดีเออเครื่องราคาถูกมันก็ต้องไม่ดี มันมันก็ไม่เสมอไปนะพี่น้องมันไม่เสมอไป อืมมันปัจจัยหลักๆผมว่ามันอยู่ที่คนใช้อ่ะอยู่ที่การผสมสองทีอยู่ที่การบำรุงรักษา อืม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ถ้าอยากได้เลื่อยยนต์สักเครื่องเนาะเลื่อยยนต์ที่เราใช้ก็ ดูกระเป๋าเงินเราเป็นหลักพี่น้องเออ <laughs> ดูกระเป๋าเงินเราเป็นหลักแล้วก็ดูหน้างานเราเป็นหลักอืมแค่นี้แหละ ส่วนจะยี่ห้ออะไรนี่ยี่ห้ออะไร ตัวนั้นดียี่ห้อตัวนี้ดีคือไส้ในมันก็เหมือนเหมือนกันแหละพี่น้อง อืมไส้ในเหมือนเหมือนกันอะไรนี่ใช้เทียบกันได้หมด อืมใช้เทียบกันได้ เออเอาตัวเอาของแพงมาใส่ของถูกก็ได้หรือจะเอาของถูกไปใส่อะไรตัวแพงก็ได้ เออมันมันใช้ร่วมกันได้พี่น้อง เออแล้วก็อีกอันนึงพี่น้องไอ้ข้อคิดนะถ้าสำหรับใครที่อยากจะซื้อเลื่อยยนต์สักเครื่องนะผมแนะนำว่า ให้หาซื้อเครื่องที่มันหาอะไรง่ายๆนะพี่น้อง หาอะไรง่ายๆหาอะไรง่ายๆก็รุ่นใดวะติก็พวกรุ่นไอ้ห้าสองศูนย์ศูนย์ ห้าแปดศูนย์ศูนย์นะพี่น้องอืมพวกนี้จะหาอะไรง่ายและอะไรก็ถูกด้วย อืม เพราะว่าเลื่อยยนต์นี่ มันมันต้องมีการสึกหรอนะพี่น้องมันต้องมีการสึกหรอ เออแนวไหนมันกระพังอ่ะ เออของใช้นะเนาะเออเพราะฉะนั้นเมื่อรู้ว่ามันพังนี่เราต้องหาซื้อ ไอ้เลื่อยยนต์ไอ้ตัวที่มันหาอะไรง่ายๆ อืมก็อย่างเช่นห้าสองศูนย์ ห้าแปดศูนย์นี่แหละ เออส่วนราคาถูกราคาแพงก็เลือกเอาพี่น้อง ตามใจเราเลย แต่ที่ผมมาแนะนำก็คือ บอกแต่ว่าเลื่อยยนต์ที่ราคาถูกนี่มันมันจะไม่ทนความร้อน ส่วนเลื่อยยนต์ราคาแพงนี่มันมันจะทนความร้อนวัสดุอุปกรณ์มันเนี่ยคือว่าง่ายคือมันใช้งานได้ต่อเนื่องนะพี่น้อง อืมการเลือกเอาพี่น้อง อืม หาคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องช่วงนี้ก็ไม่มีงานอะไรเลยฝนก็ตก อืมก็เลยบ่ค่อยได้ลงคลิปห่างๆหายๆไป อืมฮะแนวใดก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่น้อง เออคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละ